ซุมรถส้วมบ่เห็นมา เจ้าก็ซุมอิหยัง
สาธารณสุขนี่เก็บร้อยห้าสิบยังยังตลาดเทศบาลโคกศรีอุ้มเมา
มันแล้วแต่พ่อบัญญัติตำบล
ใช่ตอนนี้ค่าครองชีพก็สูง รายได้ต่ำค่าครองชีพสูงวิ่งดีกว่า
แล้วผมจะวิ่งถึงวันวันผมจบ
เออวันถึงเนี่ยแล้วก็หลังจากวันนั้น
ยี่สิบเอ็ดพฤษภา
อ่าหลังจากวันนั้นให้เอาชื่อให้เอาให้เอาชื่อ
กระจกแตก
เขาได้จอดมาวันนี้ได้คุยกันไหม
มาจอดครับมาจอด
เราวันนี้จังซี่
ฟัง
ตาบ่ได้อยู่ในเหตุการณ์ฟัง
เพิ่นอีก
วันนี้ควักมาพี่มาพี่
ไปเทแล้วเขาไป
บ่แม่น ได้กรณีมือที่ซ่อนกันมา
ตอนนั้นบ่ทันฮอดตอนนั้นท่านฮอด
ตา
เขาจะไปส่งยามาแล้ว
มันเลยว่าเราเป็นพฤติกรรมแบบใด คนที่ขับรถผู้หญิงคนเนี่ย
มันก็
เราเป็นพฤติกรรมแบบใด
เดี๋ยวผมดูในรูปอ๋อกระกระจกรถข้างอ่ะ
เกาะกันวาล์วมันเกาะกันมันเลยแตกค่ะไม่ได้ชน
ขาวามันเกาะ
บ่ได้ว่าชนมันเฉียวชน
แม่นค่ะมันเฉียวค่ะว่าได้ชนค่ะ
ประเด็นไป
โอ้ยเนาะ
ผู้ใดว่าค่ะ
คนที่ขับรถเพราะว่าไปถามชาวบ้านเพราะว่าหมู่บ้านนี่แม่ไปดูดเพิ่นว่าเพิ่นกลับขึ้นมาอยู่แต่ว่ารถนายกเพิ่นล่างไปแล้วเขาเจ้าจังกลับขึ้นมา
ผู้ใดว่ามันใส่ค่ะแม่
แต่คนที่ขับนั่นล่ะ
ผู้หญิงแต่ไทยบ้านเพิ่นเว้า
ไทยบ้านเพิ่นเว้าแม่บ่ได้อยู่ในเหตุการณ์ว่า
ไทยบ้านคนใดค่ะ
ไทยบ้านล้านเก็เออผู้ชายคนอ้วนๆว่าเป็นได
เขาเว้าเก่งคือเจ้าดอกเขาเป็นครูราชการพุ่น
เออ เป็นคู่ล่ะค่ะรู้อยู่ว่าบ่เว้าเก่งแต่ว่าบ่เว้าเก่งถึงกับ
เกินเกินที่เราตกลงกันนะครับ
เว้นแต่ส้วมมันเหนียวเขาลื้อขี้ดินขึ้นเนี่ยก็
อันนั้นก็ยังเว้ากันหมด
ยอม
อันนั้นคือความพึงพอใจของทั้งสอง
เดี๋ยวสมมติว่าฉุกเฉินเร่งด่วนสองทุ่มเจ้าสิมาบริการเจ้าเอาได้สามร้อยเกิดปัญหาการร้องทุกข์หรือร้องเรียนเข้ามา
จ้ะ
การการร้องทุกข์ร้องเรียนเข้ามาเราก็ต้องเรียกมาสอบทุกฝ่าย
ไปดูดอยู่ข้างในแต่ตอนนั้นบ่มีผู้เห็นอีหลีอยู่อยู่อยู่ข้าง
อ่าโอเคผมไม่ยังผมซื้อมาในบ้านผมเองอ่าเราจบกัน
เออนั่นล่ะ นั่นล่ะผมก็จอดดูดคือผมก็อยู่ข้างในแล้ว ตัวนี้ผมบ่เห็นเหตุการณ์อยู่ข้างนอก แต่ได้ยินแต่เสียงกระจกแตกขี่กระลาดแล้ว
รอบแรกวันนี้
รอบแรกเลยอันตอนดูดนี่
ไม่ วิ่งวิ่งมาประมาณจอดจอด
รอบแรกผมไปแล้วบ่ได้ดูด
อ่า
อืมรอบสองมาผมจอดดูดคือรอบรอบแรกของผม แต่เขาก็กลับย้อนมาอีกครับ
ย้อนมา
มันก็เลยได้เบี่ยง
ย้อนมาถึงมาเบียดกัน
จ้า
แม่นครับ
มารอบที่สองจ้ะ
ใหญ่มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาจนฮอดย่างตลาดแต่กี้มันบ่มีรถเจ้า
ฉันจะ
มีเบอร์เดียว
ถูกต้องคือกัน
ข่อยนี่มักหมู่นี่
โทรติดไหม
เจ้าจี
แอนแอนเอาโทรศัพท์มาเลยมึงแอน
ได้
รอน้ำเพิ่นบ่ได้แม่เพิ่นแวดแวด
นั่น
ย่ายมียิ่งนั่นแม่นบ่
แม่น
เขาถึงไหม
ย่ำต่อสัญญาเพิ่นบ่ได้รูปมาให้นำหมดเลย
เพิ่นบ่รูปรถมานำค่ะตอนไป
ช่วง
นับตั้งแต่วัน
ในตัวเจ้าของเลย
เป็นต้นไปก็ว่าเลย มันที่ประชุมแล้วเขาบริการคุณสมบัติ
จัดการให้
ผู้ประกอบการออกเลย
รถค่ะ แล้วแต่
ที่นี่ครับทีนี้ถึงเขาบอกท่านหูโดยตรงเข้าใจไหม
ผมเสีย
ให้ให้โทรบอกผม
ค่ะ
แล้วให้ให้โทรบอกผมเลยผมที่ถ้าผมเจอผมก็ติดตามไปคุยแล้วกันถ้ามี
แม่
บ่อยากให้คอมเมนต์กันเข้าใจผมว่าบ่อยากให้มันมีปัญหากันไป ซึ่งบอกว่าก็ไปหนีหลังจากตรงนี้ไปก่อนไหม
มันมันผู้หญิง
ถูกต้องว่ามันคุยไปก่อนครับคุณ
เออ
เรา
นี่เพิ่นบอกว่าเนี่ยขับรถไปตามบนฮอดบ้านจริงๆหักลบไปเจอ เกิดอุบัติเหตุชนคนเป็นอย่างขึ้นมา มันจะเป็นเคสใหญ่ซึ่ง
วาวทั้งหลังนะครับ มันเกาะมันมันก็จะบ่
อันนี้
คนมีอายุอยู่บ่ครับ
สรุปแล้วเนี่ยสรุปแล้วรถบ้านหนองบัวสองคัน ทะละคันหนึ่งเป็นสามตอนนี้เรามีรถอยู่สาม
โอ้ยสั้นเลยดิ
แข่งเร็ว เราไปความสามัคคีซึ่งกันและกันดูแลกันนะเราอยู่ด้วยกันประกอบอาชีพเดียวกัน
ต้องเรียนบ่พุ่นแหล้วผมโอ้ยอยากอยาก ได้ลงหน้าแล้วก็
บ้านเขา
ยังตลอดยัง
ของแม่ว่าทันได้เกี่ยวอยู่
แต่หนองบัวแต่เราตาก็บ่ไปจากเที่ยวตัว เออเอา
แต่ว่าเราเป็นครูเราก็อย่าเฮ็ดจังซั่น
ผมก็ยากบ่ค่อยได้ออกมันโดนออกผม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเกาะเนี่ยโอ้เนี่ย
คือกันกันไปทั้งคู่กัน
มันมันก็ ไปเหมือนตัวเนี่ยมันบ่ล่ะแต่บ้านเดียวเนี่ย นั่นละ
ได้รับการร้องทุกข์จากประชาชนในพื้นที่ว่ามีรถดูดปฏิกูลเฉี่ยวชนกัน และทำให้สิ่งปฏิกูลเนี่ย เรี่ยราดในถนนจึงได้ประสานงานไปที่งานป้องกันอบตคลองขามให้นำรถน้ำออกไปฉีดทำความสะอาดถนน เหตุเกิด ขึ้นเนื่องจากผู้ประกอบการรถดูดปฏิกูลเนี่ยเกิดความไม่พอใจกัน เป็นการคอมเมนต์กันหาลูกค้า จากสภาวะค่าน้ำมันแพงผู้ประกอบการต่างๆก็ต้องดิ้นรนหาลูกค้าซึ่งก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องวันนี้ได้เชิญผู้ประกอบการทั้งหมดสามราย เข้ามาตกลงเจรจาหาทางไกล่เกลี่ยสอบถามสาเหตุที่เกิดขึ้น ก็ได้รับการ ชี้แจงข้อเท็จจริงจากทั้งสองฝ่าย ว่า เกิดจากการเขม่นกันในการบริการลูกค้า จึงได้เรียกผู้ประกอบการมาตกลงคุยกันหาทางไกล่เกลี่ยในการให้บริการพี่น้องประชาชนในเขตตำบลคลองขามนะครับเราเก็บค่าบริการคันละ ห้าพัน บาท ต่อปี ซึ่งในที่ตกลงในที่ประชุมนะครับรับเงื่อนไขให้บริการพี่น้องประชาชนไม่เกินบ่อละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
ถ่ายรูปไปอยู่ให้เบิ่งอยู่
ไม่ได้เจตนาเนาะ
บ่ได้เจตนาครับบ่ได้เจตนาเลยรถน้องไปหากินน้ำกันน่ะมันก่อมันมินน่ะ ว้าวสวมก็เปิดมันน่ะ เอาแล่นไปเทเทก็มาถ่ายรูปเออฉันรับไส้เด้อเขาก็ว่าอยู่ ทางมันแค่บ้านนอกเขานะครับบางรถไงสองคันบ่ล่ะมันอีกนั่นไปใส่กับเบียดปลายน้อยเดียวนะเปียปลายวาวนะครับจับโค้งไปน่ะลูกค้าเรียกก็เลยโค้งอ้อมอีกก็ต้องจำเป็นก็ต้องมากันเลยซอยมันมันเป็นอย่างนั้น
โอเค
การหากินเขานะ
ครับโอเคเข้าใจกันเนาะ
ครับ
โอเคอยู่ค่ะ
พอใจปะ คือจบไปดีเนาะ
จ้าคันเพิ่นปรับปรุงตัวได้ก็ดี
ถ้าเจอครับคู่กรณีที่วางเลย
ก็บ่พังได้แม่ก็ไปตามของแม่เพราะว่าแม่บ่เคยอยากมีเรื่องกับเพิ่นจักเที่ยคือคนเฮาทำมาหากินนำกันก็ต่างคนต่างทำมาหากินจ้ามื้อนี้ก็อยู่ที่ได้ดีเนาะ <laughs> แฮปปี้ <laughs> สบาย